เดี๋ยวเจอกูสเต็ปไฟ
สวัสดีครับ มาดูเรียงเบอร์เจ็ดเซียนกันนะครับ
นี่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 สองตัว สองตัวสองตัว
ไหน
ตาย
อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ หลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยกันเด้อเนี่ยไม่เข้า
อุ้ยสวยจัดเลยอะ
แต่ตรงนี้
สวยมี่เพื่อนรัก
พูดเบาๆหน่อยลูก นี่ ตรงนี้ยังเข้านะครับ
เฮ้ย
เจ็ดนะนี่เข้าแปดนะครับ กลับมาเดินนั่นนะครับกุหลาบ
ไม่เหลือดิ เชี่ย
กุหลาบอ่าดวงวันนี้
แม่ง
นะครับ ส่วนข้างหลัง
ไอ้เข้เมาพังเฮียเมาพังกูเหรอ
ข้างหลังไม่มีใครเข้าเลยนะงวดที่แล้วเนี่ย
ไอ้เฮียเมาไม่สวย
เข้านี้
ฮะ
เข้าเลขเด่น ประชาโชคก็ให้ไปที่สอง
มึงไม่มึงไม่ต้องพูดว่าเล่นไม่เก่งเพราะสัตว์กูกาก
บัวหลวงก็ให้เจ็ด แต่ไม่เข้านะ
รู้ครับพี่ พอดีผมติดไฟเยอะไปหน่อย
ครั้งเลขงวดที่แล้วเข้าหลัก
มาเด็ก
ร้อยและหลักสิบนะครับ
เด็กฟรีไฟเข้าสู่วอลเลน
หลักหน่วยไม่เข้านะครับ ตรงนี้กลับมาเดินนะครับ ตรงนี้เข้าสองเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด
จัดเลยพี่ชายในเจล
ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเลย
เข้า
กูเก่งจัง
เข้าห้าแปดนะครับ
ที่แม่งกูเล่นแบบโคตรเก่งเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยปกติแบบกูเล่นแบบออโต้เว้ยแต่ตอนนี้กูเก่งจังเลย
มาดูของงวดนี้นะครับ นี่นี่
เหี้ย ลูกกิ้งเมาส์แบบลื่นๆเลย
สองพฤษภานะครับนี่
แต่ใช้ไม่ได้
ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีสองพฤษภา อ่ะ
พาเมอร์ดิ โคพาเมอร์ดิ เกมดิดีเป๊ะ
เจ็ดเซียนสาม นี่
สกิบิดิพัม
ดวงงวดนี้มีลุ้น บน หกเจ็ดแปดนะครับ
แต่ละบันเนาะ
กุหลาบให้หนึ่งสองสามนะครับกุหลาบ
มาเดสัตว์ตาลิบันไอ้เหี้ยตาลิบาน
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
โอ้มามามุดอะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะไร
นี่เผื่อมีใครตำ นี่นะ
แบบคือเขาพูดภาษาอังกฤษเสร็จ ภาษาอังกฤษเก่งจัดเลยสภาพกูโง่ภาษาอังกฤษคนเดียว ภาพกูไม่เคยเล่นวาโลแล้วกูเล่น
ไปตามตรงไหนก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ ทางเลข ทางเลขงวดที่แล้วหลักสิบ หลักร้อยหลักสิบเข้านะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยตายได้ไงวะ เหี้ยตายได้ไงวะเหี้ยไม่งกูหลบหลังกำแพงเลยเว้ย
ตรงนี้กลับมาเข้านะครับงวดที่แล้ว นี่ก็เข้านะครับสองเจ็ดนี่ก็เข้าสองเจ็ดนะครับงวดนี้ชนกันที่หกเจ็ดนะครับ
ไม่แก้ไม่ทันแก้ไม่ทัน อ๋อแก้ทันเลยนะ
ตรงนี้ตรงนี้
รอให้เมาส์กูดีก่อนไอ้สัสเดี๋ยวมึงโดนกูเล่นแน่
งวดนี้มีเบิ้ลแน่
รอให้เมาส์กูดีก่อน เดี๋ยวพวกมึงโดนเล่นแบบ Free Fire แน่เฮียสัตว์เดี๋ยวกูงัดหัวสปริงแบบ อาร์ ยู โอ เค โชว์อะเฮียสเต็ปสเต็ปเจิด
นี่นะครับ
กดคลิกเลยใช่ไหม ขัดจมูกไว้เฮีย ใส่วิดีโอหักกี้ดิ มีมีมี
เดี๋ยวจะแถมอันนี้ให้นะครับ แถม ฮีโร่ให้นะครับนี่ฮีโร่ เนาะ มีใครตามหานะงวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสองเจ็ดเด้อ นะ ก็จะพยายาม
นี่เหรอ
หลีกเลี่ยงไอ้อะไรวะ เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์อะไรเขาไม่รู้นะ
ไม่เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยมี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 เชี่ยทางเข้าทางเข้า ทางเข้าทางเข้า
เราต้อง ไปไวหน่อย
ชิคเคเลยสองตัว
นะครับ
โอมามามุด
ไม่รู้ตรงไหนติดลิขสิทธิ์เขา แอดก็ไม่เข้าใจเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
อยู่ๆมาติดลิขสิทธิ์แอดก็ลงมาตั้งปีแล้วนะเนี่ย
กูจะรั่วเลยเหี้ยกับด้านหูฟัง
อ่ะ
สภาพกูใส่หูฟังข้างเดียว หูฟังข้างเดียวกูก็รับได้สิบสิบกว่าอันแล้ว
เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้าได้ก็ว่ากันไปเนาะ
เดี๋ยวกูพี่ไฟเอ้ยเหมือนกันหัวพี่ไฟ
โอ เคนะครับ
ตั้งเหี้ยหมอกาก
สำหรับคลิปนี้ก็
หมอโคตรกาก
จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน <laughs>